วิธีถนอมดวงตาลดอาการตาพร่ามัว ตาแห้ง แสบตา ปวดตาเมื่อจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือนานๆ Computer Vision Syndrome หรือโรค CVS นั้นคืออาการของคนที่ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ติดต่อกันเป็นเวลานานๆ เช่นการจ้องจอคอมพิวเตอร์เกิน 2-3 ชั่วโมง ส่งผลให้มีอาการปวดตา ตาแห้งแสบตา ตาพร่ามัว ตาเมื่อยล้า และบางครั้งจะมีอาการปวดหัวร่วมด้วย วิธีป้องกันก็คือพักสายตาบ่อยๆ ทุก 20-30 นาที ด้วยการมองออกไปไกลๆ หรือบริหารดวงตาเพื่อให้กล้ามเนื้อตาได้ผ่อนคลาย มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 พักสายตาด้วยการถูฝ่ามือให้เกิดความร้อน นำมาประกบที่ดวงตา ลืมตาในมือตัวเอง 1 นาที และหลับตาในมืออย่างน้อย 5 นาทีขึ้นไปเพื่อผ่อนคลายดวงตาให้มากที่สุด ขั้นตอนที่ 2 ใช้นิ้วชี้กดที่หัวตา เลื่อนไปที่หัวคิ้ว คลึงเป็นวงกลมเล็กๆ ทำให้ทั่วกระบอกตา ทำ 3-5 รอบ การนวดบริเวณเบ้าตาและกล้ามเนื้อรอบดวงตานั้นทำให้ผ่อนคลาย และยังช่วยลดความตึงเครียด ช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ขั้นตอนที่ 3 กดหัวตา กดหัวคิ้ว กดหางตายกขึ้น กดกระบอกตาล่างแนวกลางตาดำ กดหัวตา ทำ 3 รอบ การกดจุดจะช่วยลดอาการตาพร่ามัวและตาเมื่อยล้าได้ ขั้นตอนที่ 4 ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งบีบหัวคิ้วไปถึงหางคิ้ว และนวดวนๆบริเวณขมับ ทำ 3 รอบ จะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดบริเวณกล้ามเนื้อคิ้ว ขั้นตอนที่ 5 ใช้ปลายนิ้วเคาะรอบๆกระบอกเบ้าตา จะช่วยให้ตาสว่าง เพิ่มความสดชื่นให้ดวงตา และลดอาการเมื่อยล้า เคาะบนหนังศีรษะเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และเคาะบริเวณด้านหลังศีรษะด้วย ขั้นตอนที่ 6 งอนิ้วชี้ ลากจากกลางหน้าผากผ่านคิ้วไปที่ขมับเบาๆ งอนิ้วชี้ลากเบาๆบริเวณเปลือกตาออกด้านข้าง เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำนะคะ จะช่วยถนอมดวงตาของเรา กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ